เฮ้ยจะคราวนี้มึงทำรุนแรงเกินไปนะ กูทำรุนแรงตรงไหนวะ กูแค่ทำตามหน้าที่ กูไม่ผิด
หัวหน้าโหดเกินไปแล้วนะครับ
เอ๊ะ กูก็ว่างั้นแหละไอ้จ๋า มึงทำโหดเกินไปนะเว้ย
เฮ้ย
ยิงเลยวะ กูว่ากูทำนิดเดียวเองนะ ไม่รุนแรงเลย ส้มจ้าส้มโลละสิบบาท สิบบาท
กระเทียมดองครับ กระเทียมดองครับ
กระเทียมพ่อมึงดิเกลือครับ เกลือ โอ้ยยิงกันตายทุกวันเลย อ้าวขายต่อดีกว่าเว้ยส้มครับ
นะครับ เจ้า ต้องสวยงามปะเธอ
ณเมืองแห่งหนึ่ง ไงหามันดูดิ กูว่ามันน่าอยู่แถวๆนี้แหละ เอ้ยนั่นไงใครวะนั่นใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกครับหัวหน้า
นั่นเหรอ
เช็ดกระจกให้ไหมครับเช็ดกระจกให้ครับ เออไม่ต้องเช็ดหรอกครับไม่ต้องเช็ด อ้าวเฮ้ย
ไปไกลส้นตีนเลยมาเช็ดเช็ดอะไรเนี่ยเอ้ยกูจะหาคนร้ายอยู่ เฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว
หัวหน้านั่นครับมันหัวหน้า
เฮ้ยกูรู้แล้วเชื่อไกลอยู่เหอะ ไม่ปล่อยให้มันหนีไปได้หรอกนะ ตำรวจขับรถชนคนร้าย อ่ะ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 
โหดร้ายอ่ะ
เอ้ยทำไมกูติดคุกวะเนี่ย ฮะมึงมันคนที่กูจับเข้าคุกเมื่อวานนี่หว่า เฮ้ย ทำอะไรกู
มองหาพ่อไง
เฮ้ย
มองหาพ่อไง
พ่อมึงสัตว์กูนี่รุ่นพ่อมึงนะสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยนี่นะ